ไว้งานนี้เลยไม่ งานนี้เลยไม่ไม่ได้มาเอา ไม่อยากเอาเมียมาเลย
ไหนครับ มีครับ มีอะไรยังเทียมมันเลยครับ มีถอนนะครับ ทำเหมือนเดิม นะครับผมทางทำเหมือนเดิมนะครับ นะก็คือว่าผมก็ มันไม่มีกำแพงเลยครับผม ทีนี้ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยครับผม ผมไม่คิดว่าค่อนข้างกำแพงถึงกว่าครับผม ว่าเห็นผมมันอยู่ตรงนี้นะ ไม่อยาก ไม่อยากไม่อยากจะข้างใครเลยอ่ะค่อนข้างแค่แค่นี้พอ นะเอาอยากให้อยากนะผมพ่อข้างใครเลยครับผม ข้างใครเลยครับผม ห้องเนียพานอ่ะ นะครับ ห้องเนียพานขึ้นมาครับผม แล้วแล้วทำมากนะครับ นะครับผม โอเคครับผมครับครั้งที่แล้วแล้วครับผมครับ ครั้งที่แล้วเราทำทำ ทำมอฮอไว้ก็ทำ ทำเพลงก็ทำที่ที่ผ่านเข้าไปครับผม ที่เหลือคือว่าห้องน้ำมีเขาว่าผมเขาพระ นะในที่ถ่ายถอนห้องน้ำห้องอะไรครับ ไม่ทำห้องน้ำอะไรวะห้องน้ำมาให้เหมาะขาวพอครับผม เหมาะขาวพอครับผมเดี๋ยวค่อย ใส่เห็ดนะใส่ยาฆ่าค่อยเอาใส่ยาฆ่าค่อยใส่สีขาวไปครับ นั่นแหละ อย่าทำพี่เฮ้ย นะ ที่ทำตรงนี้นะให้แงะถ่าย มาตรงนี้ นะครับผม ตรงนี้อะไรครับผมครับตรงนี้ที่ทำมาตรงนี้ครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ชอบที่ชอบทำไปครับผม ที่ชอบที่ชอบทำไปอ่ะ ที่ทำ ขาวกำแพงไปทำแค่เดียวก็ออก นี่ครับไม่ครับผม หมายว่า การถอนรับความรับ ทำ ห้องน้ำเสร็จครับผมครับ แล้วก็อยู่โน้นต่อครับผม ไม่น่าเสร็จอ่ะ เพราะว่ายังไม่เสร็จแน่นอนอ่ะครับผมแบบไม่มีเวลาที่แบบ นี่ครับผมแบบขอขั้นครับ ของที่พ่อทำทำอาหารนี้อะไรครับผมครับ นี่แหละครับผมครับ ทำให้ที่พอไม่ได้นะเขาทำเหมือนจริงเลยเนี่ย ทำนี้ที่ทำมาทำห้องน้ำมาทำผมนี้ละ ห้องไวทำเนี่ยหัดขึ้น หัดขึ้นบ้านเสาเลย นั่นแหละห้องไวอ่ะ ไม่มีอะไรให้ได้ครับผม นี่แหละผมไม่สูงเท่าไหร่นะทำไม่สูงเท่าไหร่ครับผม ทำให้เราขอร่างได้ขอแล้วก็ทำห้องน้ำครับผม ทำในห้องนั้นครับผม ก็ก็ก็ยิ่งผ่านไปเรื่อยๆครับผมก็ขอให้หนึ่งก็ยิ่งผ่านนะ โอเคครับผม แต่นี่เรากำแพงครับผมเพราะว่าเดี๋ยวยังเงียบไม่นอนครับผม แต่แต่ผมไม่ให้ผมให้ข้างแบบนั้นครับผมผมมาข้างแบบ มีหน่อยนิดนึงนะครับผมข้างไหนข้างแบบ มีหน่อยแล้วก็ทำทำให้เสร็จครับผม ผมมองว่ามองว่านี่ทำเสร็จแน่นอนครับผม โอเคครับผมครับแล้วขออ่านผ่านในก่อนนะครับนะครับทำห้องน้ำไม่เสร็จก่อน โอเคครับผมครับตอนนี้นะครับตอนนี้ก็ ทำหมาคาเรียบร้อยแล้วครับผมยังไม่ได้ทำหมาคาเลย เพิ่งทำเสาเสร็จ นะครับผม ยังไงครับผมตอนนี้ ไม่ทำพ่อทำไม้อะไรแล้วครับผมครับ ไม้อะไรแล้วครับ เนี่ยอันนี้คือว่าคนเผาปูนครับผม นี่ครับผม ตรงนี้เลยนี่นะครับผมครับนี่เลยนะครับผมครับ แล้วเพราะมันเพราะมันไม่ได้ทำอะไรเลยครับทำ ทำเปล่าครับผมครับ นี่ครับทำอะไรครับโอ้โหแม่ทำไม่รู้อ่ะ นี่ โอเคครับผมครับนะผมขอว่า ทำแพ้ไม่เสร็จก่อนครับผมเดี๋ยวมาเนี่ยขอ โอเคครับผมครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ ทำได้มาโอ้โหทำห้องน้ำมา ทำเพิ่มผ่อนข้ามปูนนะครับผมทำห้องน้ำมาอันนี้เป็นตอนทีแล้วด้วยว่าโทรศัพท์แบบหมดแล้วก็หายดับด้วย แหละ ครับผม ตอนนี้ ตอนนี้พี่ก็ ทำห้องน้ำมาเรื่อยๆแล้วครับผมครับแล้วก็ทำเป็นห้องด้วยนะครับ เนี่ย ไม่ไม่มีอะไรเลย แล้วหลังง่วงอ่ะ นี่เลยต้องมีนะครับนี่คือห้องน้ำผู้หญิงนี่คือห้องน้ำผู้ชายครับ มาให้ไว้ นี่ครับผม แต่ตรงนี้ให้ที่ผมผู้หญิงครับผมครับ ผมที่เจ้าผู้หญิงไม่ ผมเลยผมเลยที่ว่าผมทำแพ้ไว้ไม่ได้ ผมแพ้ไว้เฉยครับผมแล้วคนนี้ก็คือว่าเราข้ามเหมือนกัน แบบกำแพงกำแพงเอาอีกอ่ะ นั่นแหละ นะครับผม นี่เลยครับผมครับแต่ตรงนี้เราไม่ทำเหมือนกันหน่อยนะเพราะว่าตรงนี้เราไม่ได้ทำ เดี๋ยวทำแบบนี้ นี่นี่ นี่ไงครับผม โอ้ สวยงามอ่ะ ไม่ทำสวยงามโอ้น้ำน้อยอยู่นะ มันพออยู่ เดี๋ยวครับบ้านเสร็จที่บ้านอยู่นะครับผมครับ ข้างในนะครับผม นี่เลยครับผมนะครับผม นี่เลยแล้วพอคราวนี้ผมมาใช้ ทำหลังคาแล้วนะครับแล้วทำหลังคาให้เสร็จก่อนนะผม ให้หันมาอีกทีหนึ่งครับผมนี่ครับผม โอเคครับผมครับตอนนี้เราก็ ทำมาเรื่อยๆแล้วครับทำหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เลยครับผมครับ ตรงนี้แล้วนี่ครับผม โอ้ พวกนี้อ่ะมีเพื่อน ที่อยากกระหมูอ่ะ ทำพวกนี้อ่ะ ทำที่หน้าห้องนี้หมอไว้นะ หมอที่ ขอให้หนึ่งครับผมไม่ทุบไป ที่ไหนครับผมครับหมอที่เยี่ยมผมครับ หมอที่ถูกถึงเรา ผมว่าหกแบบค่อนข้างมากผมว่าสัตว์ของน้ำผมต้องผัดถอนในห้องน้ำครับ โอเคครับผมครับตอนนี้นะครับแล้วก็ทำมาเยอะแล้ว แล้วผมแผนห้องน้ำแผนในห้องน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมครับ นั้นแผนรอดมาครับผมครับ แล้วก็ไม่ได้ทำเลย นะครับผม นะถ้าห้องนี้ท่อห้องนี้ท่อไม่รู้ว่าทำอะไรครับผมผมเนี่ย เนี่ยพ่อให้ที่ ว่านไทยหัวครับผม แล้วผมมาขุดต้นไม้ตรงนี้ ผมมาขุดต้นไม้ตรงนี้ครับผม ผมค้นพอไผ่ไว้ครับ นะครับผมจะขุดต้นพอไผ่เอาไว้ถึงวันนี้ หาเขาว่างครับ แล้วห้องนี้ครับผมนี่ห้องทำเหมือนกันนะผมแต่ห้องนี้เราทำเป็นห้องหัวผมเป็นห้องอาหารอ่ะ นี่เป็นเสาครับผมผมไม่ค่อยทำเสา ขึ้นมาของให้มันเป็นให้มันเป็น รูปป้ายของครับผมท่านไม่สูงมากเลยครับผม แล้วผมครับผมผมว่าขอขัดในหอนนะผมครับ โอเคครับผมครับ ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ทำตู้อาหารเหมือนไรครับก็ทำป้ายเสร็จแล้วครับผม นี่เลยครับผม นี่เลยนี่ครับผมอันนี้เป็นป้ายครับผม เป็นป้ายอะไรผมยังไง ไม่เหมือนเรื่อง ตรงนี้ป้ายสูงหน่อย นะครับผมที่เป็นที่เป็นไหนเนี่ย นี่อย่างอย่างป้ายครับผม ป้ายครับเรียนเลย อืมครับผม พอให้ท่านผู้ชมครับมาทำที่ร้านค้า ที่ร้านค้าเขา ไปทั่วไปนะครับ แต่ว่าบ้านผมเราผมที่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  ที่สองที่ที่ที่ร้านที่ไหนสุดผมไม่ใช่ โอเคครับผมนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราครับแล้วก็ รอให้ต้นไม้มันโตก่อนครับผม นี่แหละครับผมแล้วต้นแบบนี้เลย แล้วก็รอให้มันโตก่อนนะครับผม รอให้มันโตก่อน ผมเนี่ย ต้นต้นไม้โตต้นหนึ่งนะ นี่นี่คนเดียว ผมให้แค่คนเดียวแต่ผมก็ ผมก็ว่า งานน้อยผมเสร็จเลยผมว่า มาขึ้นนอนผม นอนลงว่านะครับผม นี่นะผมต้นสูงนะครับ ผมคืออย่างนี้แล้วทำไปเรื่อยๆมาทำทำมาทำเรื่อยก็ แล้วก็เสร็จอะไรอย่างนี้ผมนะครับ อืม ต้นเราใช่นะ สามทีเราที่ผมก็ไม่ได้ทำต้นไม้ไม่ทำอะไรเลย ว่าก็เก็บไว้แบบนั้นแหละ ท่านผู้ชมครับ แล้วก็ ผมคลิปเป็นแค่นี้พอก่อนนะครับ นี่ผมให้ดูมือผมดีกว่าท่านผู้ชม ทำนะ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 นะนี่เลยทำทำนะ ครับ ก็ทำนะทำนะทำนะทำครับ ทำนะทำนะ ครับ นะครับ นี่นะครับผมทำก็ทำที่ทำจะได้ให้ ผมทำแค่นี้เรื่องเรื่องนะครับ ไม่ทำอย่างนี้ใช้ของไม่ใช้ของใช้ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่นี้ไม่ใช่ของที่ยังไม่มีของก็ ไม่ใช่ของของที่ที่เองครับผม ที่ที่ ที่ที่ที่มันมีนะครับ แนวทางนะครับ ไม่เห็นห้องน้ำห้องน้ำไม่เห็นแนวทางครับ แต่ผมที่น่าค่อนข้างนี้ข้างในอ่ะ แค่นี้ท่านคงก็ถึงหมดแล้ว หมาอะไรกันผมไม่กันตกหน่อยกัน เพราะว่า ไม่ใช่น้ำที่มันสูง ไม่ใช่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  ที่ไม่ใช่ไม่หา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 ไม่ชีวิตนะครับผมหาให้หาให้ให้หาให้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